การจัดทำแผนที่นำทางการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดีและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพได้ถูกจัดทำขึ้นด้วยการเชื่อมโยงงานวิจัยและการพัฒนาเทคโนโลยีเข้าด้วยกันของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมทั้งนักวิจัยผู้เชี่ยวชาญหน่วยงานรัฐและเอกชนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเพื่อให้ได้ทิศทางและแนวทางการพัฒนาแผนที่นำทางที่ถูกต้องชัดเจนรองรับการดำเนินงานในแต่ละช่วงเวลาได้ด้วยการจำแนกกลุ่มการศึกษาออกเป็น 5 กลุ่มประกอบด้วย 1. การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหรือ Wellness Tourism หมายถึงการท่องเที่ยวที่มุ่งเน้นกิจกรรมเกี่ยวกับการป้องกันฟื้นฟูปรับปรุงสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี 2. การท่องเที่ยวเชิงการแพทย์หรือ Medical Tourism หมายถึงการท่องเที่ยวที่มุ่งเน้นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการรับการตรวจและรักษาอาการเจ็บป่วย 3. การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมหรือ Cultural Tourism หมายถึงการท่องเที่ยวที่มุ่งเน้นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่สถานที่วัฒนธรรมและประเพณี 4. การท่องเที่ยวเชิงเมืองหรือ Urban Tourism หมายถึงการท่องเที่ยวในเขตเมืองที่มุ่งเน้นกิจกรรมที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตสังคมชุมชนและวัฒนธรรมของเมือง 5. การท่องเที่ยวดิจิทัลหรือ Digital Tourism หมายถึงการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการวางแผนจัดการวิเคราะห์และควบคุมเพื่อสนับสนุนการสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวจากการจำแนกกลุ่มการศึกษาดังกล่าวโครงการได้นำข้อมูลการศึกษามาสู่การวิเคราะห์เพื่อให้ได้ปัจจัยขับเคลื่อนหลักที่มีผลต่อเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ของอุตสาหกรรมได้แก่ 1. โรคระบาดโควิด -19 รวมถึงนโยบายกฎระเบียบและข้อบังคับการควบคุมการเดินทางระหว่างประเทศของแต่ละประเทศเพื่อป้องกันโรคระบาด 2. การเติบโตของดิจิทัลแพลตฟอร์มและการใช้เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าหรือ Advanced Technology 3. การเติบโตของกลุ่มประชากรผู้สูงอายุทั่วโลก 4. การเติบโตทางเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศที่พัฒนารวดเร็วได้แก่ประเทศบราซิลรัสเซียอินเดียจีนหรือ BRIC โดยเฉพาะกลุ่มชนชั้นกลาง 5. สถานที่ท่องเที่ยวเกิดใหม่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 6. นโยบายและแผนยุทธศาสตร์ของรัฐที่เกี่ยวข้องเช่นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลการสร้างแหล่งท่องเที่ยวอัจฉริยะการพัฒนาท่องเที่ยวโดยชุมชนที่ยังคงอัตลักษณ์และวัฒนธรรมดั้งเดิมในพื้นที่เป็นต้นจากปัจจัยขับเคลื่อนหลักนำมาสู่การกำหนดเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ของอุตสาหกรรมได้แก่เป้าหมายระยะสั้นหรือช่วงโควิด -19 ผู้มีส่วนได้เสียที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในอุตสาหกรรมเล็งเห็นถึงความสำคัญและมีมุมมองต่อสุขภาวะหรือสุขภาพสำหรับกลยุทธ์ทางธุรกิจโดยมีการยกระดับกระบวนการและขั้นตอนการควบคุมดูแลทางสุขภาพด้วยเทคโนโลยีเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและคลายความกังวลของนักท่องเที่ยวเป้าหมายระยะกลางหรือหลังจากวัคซีนโควิด -19 ถูกนำมาใช้ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยว เช่น สถานที่ท่องเที่ยว โรงแรม สปา นำแนวคิดเชิงสุขภาพมาเป็นองค์ประกอบหลักในการออกแบบผลิตภัณฑ์ และบริการทางการท่องเที่ยวในทุกมิติแบบบูรณาการ โดยมีการใช้เทคโนโลยีและดิจิทัล เพื่อสนับสนุนกิจกรรมในการบริหารจัดการท่องเที่ยว และอำนวยความสะดวกในการเดินทางท่องเที่ยวด้วยแพลตฟอร์มบริการทางสุขภาพ หรือ Wellness Service Platform และเป้าหมายระยะยาว หรือการฟื้นฟูหลังโควิด -19 ผู้ที่มีส่วนได้เสียที่เกี่ยวข้องทั้งหมดตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ พัฒนาและออกแบบการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วยนวัตกรรมใหม่ ไปสู่ความยั่งยืนตลอดการเดินทางของนักท่องเที่ยว ด้วยการสร้างประสบการณ์เฉพาะบุคคล หรือ Personalized Tourism จากการเดินทางตามสถานที่ท่องเที่ยว และการใช้เทคโนโลยีมาเพื่อบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ภายใต้เป้าหมายยุทธศาสตร์ รูปแบบผลิตภัณฑ์หรือ Product การผลิตหรือ Process การบริการหรือ Services และรูปแบบธุรกิจที่จำเป็นหรือ Business Model ต้องพัฒนาสำหรับรองรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดี และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในอนาคต เพื่อบรรลุเป้าหมายระยะสั้น สิ่งที่ต้องดำเนินการได้แก่ 1. การท่องเที่ยวเชิงดิจิทัล ในบางส่วนของห่วงโซ่อุปทาน หรือ Partial Digital Tourism Supply Chain 2. ฐานข้อมูลขององค์ความรู้การวิจัยและผู้เชี่ยวชาญ หรือ Expertise Research Knowledge Database 3. การวิจัยร่วมหรือ Collaborative Research ที่ได้รับทุนจากหน่วยงานผู้สนับสนุนการวิจัย 4. โครงสร้างทางดิจิทัล 5. แพลตฟอร์มการวิจัยร่วม หรือ Collaborative Research Platform เพื่อบรรลุเป้าหมายระยะกลาง สิ่งที่ต้องดำเนินการได้แก่ 1. การท่องเที่ยวอัจฉริยะในทุกส่วนของห่วงโซ่อุปทาน หรือ Smart Tourism Supply Chain 2. ฐานข้อมูลขององค์ความรู้การวิจัยและผู้เชี่ยวชาญแบบข้ามสาขา หรือ Cross Expertise Research Database 3. การคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา หรือ Intellectual Property และนโยบายด้านความยั่งยืน เพื่อบรรลุเป้าหมายระยะยาว สิ่งที่ต้องดำเนินการได้แก่ 1. การท่องเที่ยวอัจฉริยะในทุกส่วนของห่วงโซ่อุปทาน หรือ Smart Tourism Supply Chain 2. แพลตฟอร์มข้อมูลองค์ความรู้ งานวิจัยตามความต้องการตลาด หรือ Demand Driven Research Data Platform 3. แพลตฟอร์มการติดตามความก้าวหน้างานวิจัยร่วม หรือ Collaborative Research Progressive Tracking Platform 4. การคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา หรือ Intellectual Property และนโยบายด้านความยั่งยืน 5. นโยบายการรักษาความมั่นคงปลอดภัย หรือ Cyber Security การจัดระบบการอำนวยความสะดวกในการดำเนินธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมด้วยดิจิทัล เช่น e-payment e-health e-invoice IoT ทั้งนี้การจัดทำแผนที่นำทางอาจมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจากสภาวะปัจจัยต่างๆ จึงต้องมีการตรวจสอบและปรับปรุงให้สอดคล้องกับสภาวะเหตุการณ์อยู่เสมอ เพื่อความถูกต้องแม่นยำและเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดีและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ หรือ Affluent Medical and Wellness Tourism ของไทย ให้ทัดเทียมกับนานาชาติ สามารถขับเคลื่อนนวัตกรรมและพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยในอนาคต